นอนนำแม่เด้อสิได้สิกลับ
นี่ครับ
มันก็ดีมา
มาดู
มันก็ไปตามหามา
การเลี้ยงไก่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใครมีโอกาสโทรไปหาเอื้อยหาหลาน
ไปดูการเลี้ยงไก่จากครั้งที่แล้วแล้วนะครับการเลี้ยงไก่จากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วได้ดู
ที่ ดาวที่
ถ้าทุกคนดูไปก็อุ่นใจนะครับครั้งนี้ก็ได้ดูการ
พ่อแม่คือกันแต่ว่าพ่อแม่สิบ่
เลี้ยงไก่ครับ
พ่อแม่เขาคือกัน
การเลี้ยงไก่ชีวิตดีดี
แต่ เขาไปเห็นงานที่เขาถือ
มีสุขนะครับ
เขามาจมให้เราฟังเราก็ว่า มึงแล้วใครบอกมึงอันนั้นเนาะใครบอกมึงเปิดเองเนาะ บางครั้งจะเขาช่างไอ้คนด่าเขามาให้แม่เราก็ว่า เราก็บ่ได้เข้าข้างเราก็บอกไปแนวอื่นสินะ
ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ
เราบ่ได้ว่าเฮาถือหรือว่าเฮาผิดหรือว่าทางคุณถือหรือว่าทางคุณผิดเราบ่ได้อันนั้นคือเราหายแต่ว่าบ่ตีกันตอนไงซะพ่อกับแม่เขาน่ะหายแต่ว่ามึงบ่ตี มึงสิเถียงกันหยังมันเป็นธรรมดาของครอบครัว
นี่ครับ
ตอนนั้นระวังกันละเราบอกว่า คนแรกของมันมันกับฟังใต้อยู่แล้ว
ถ่ายการอีกครั้งแล้วนะครับ
มันก็สิค่อย
ให้ทุกคนรับชมอีกครั้งครับเพื่อจะได้อุ่นใจการเลี้ยงไก่ครับ นี่ครับการเลี้ยงไก่ มีชีวิตดีๆมีทุกวัน
บานมันมาเห็นเฮา
นะครับที่อยู่การเลี้ยงไก่
เห็นลูกเฮาแหม
ชีวิตดๆมีสุขกัน
เราเลยแบีบว่าโอ้ยจะมีเวรกรรม กูอีกก็สิเลี้ยงอยู่จังซี่นะ บ่สิดีรับลมบ่ได้แล้วก็หัวเราะแล้วก็ว่า มื้อดีคืนดี2 นาทีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็บ่ดีระวังสิ แล้วก็รับบ่ไหวเขาว่า เจ้าของเนาะมันก็สิมันโลก
พอเขานั่นมัน
เขาก็คือเขาลง
พอบอกชินน่ะมัน ถ้ามีคนมาอยู่นะมาซอยเขาจังซี้นะ หรือมาอิหยังจั่งซี้
เรียนมาอีกแล้วโอ้
มันสิบ่ไกลเขาเลยมันสิกลายเป็นเว้าดีกับเขาไปเลยเดะ แต่ถ้าแบบ มันอัดเสียงอัดสิ ตีเลย มันก็สิไปอัดเสียงไปเสียเออมันสิให้เขาอยู่แต่ถ้าสมมุติว่าเขาหูเขาเสียเขาน่ะเขาแล่นมาหาพ่อแล่น
ไปแล้วครับเขาเดินไปตะลอนตะล่อนเลยครับ โอ้โหเดินไปท่าทีว่า
ไปแบบว่าทำท่าไปตีคนอื่นไม่หลายมันสิลืมหมดเลย
เอาเดินกลับมาคืนแล้วครับเดินไปที่ไหนครับเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
เศร้าด่าไปเลย เทื่อสุดท้าย
โอ้ยเราเดินมาดูไก่ครับเดินไก่ที่เดินพับ
มัน ตีแรง
จากครั้งที่แล้วที่เราถ่ายไป
คือว่าเขาบ่รู้ไง ตัวนั้นเขาบ่รู้
เขามาดูไก่ตรงนี้ครับเขาก็มาให้ไก่ข้าวไก่ตรงนี้ครับ
มันไม่ใช่ เขาเป็น
เห็นไหมครับจากครั้งที่แล้ว
เขาเลยทำท่าว่าไปซื้อของให้พ่อแล้วก็ให้มันพามาหาพ่อแล้วเขาก็บอกพ่อเลยพ่อมันเครียดให้เขามันจะตีเขาเลย เขาก็อยู่นำพ่อเลยแบบนี้เขามาถึงมันไปห้องมัน เศร้าเครียดนั่นแหละมันก็มาออยเอาเฮาไปห้องไปซื่อๆบ่ได้มีหยังเกิดขึ้นเลยเออเขาหู
เออ มันจั่งใดก็ค่อยออกจากออกมา
ก็เดินไปอีกแล้วครับเขาจะเดินไปตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ก็ ที่ห้องคือว่า มัน เขาเห็น งานอยู่เชียงไฮ้เนาะ
เดินไปแล้วครับเดินไปแล้วครับ
มาคุยกับเขา
เดินไปตีกับเขา
คนในโรงงานที่แรกก็จีบกัน
เขาราดน้ำสาดน้ำกับได้ยินเสียงไหมครับ
น้องแต่ว่าญาติพี่น้อง
สาดน้ำมันๆเลยเนาะ
บ้านเนียนแม่
แล้วเขาจะเดินมาไหมเราไปดูกันต่อ
เขาเป็นคนนั้นคนบ้านเนียน แล้วเขาบัดนี้เขาบ่ได้อยู่แต่เกิดแม่แบบ
อ้าวเดินไปแล้วครับ
กลับบ้านอยู่
โอ้โห เดินไปลอยหน้าลอยตาเลยครับ
แล้วก็เขา
โอ้โหดู แค่ดูไม่พลาดก็เดินลอยหน้าลอยตาไปครับ
ออกไปก่อน
นี่ครับจากการเลี้ยงไก่ดูสภาพครับ
เออเขาก็คุยแม่นอยู่คุยแต่ว่าเขาคุยกันอยู่แต่ในโรงงานเขาบ่เคยมีหยังกัน
วันที่โชคชะตาไม่อยู่เคียงข้างเรา
ไปทั่วแต่ท่อมเท่านั้นล่ะ
วันที่มีแค่เราที่อยู่เคียงข้างกัน
มันก็บ่ปาก
วันนั้นที่มีแต่จนละมนสูงกว่า
พามา
ความนั้นเป็นใจใจเป็นจริง
มันก็บ่ถาม
วันนั้น
ถามน้อยๆมันก็
เราเหลือแต่คำว่าเราจริงๆแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
คนทางหลังได้ยินเขา
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
โต๊ะ
วันนี้ยิ่งรักลากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
แขนเรา
แต่ความทนวันที่มันเหนื่อยล้าเอาทักว่า
เราลาวกับเรา
เพลงนี้ครับถ้าเราอยากไปฟังดู
ตีอยู่ประมาณ
เพลงวันที่ได้คำตอบครับ
แต่ว่า
ไปฟังดูนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้คำแต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
แถวนั้น พอเขาดัง
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
ด่าลงหญิง
วันนี้ยิ่งรักลากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป นี่ครับเจ้าของคลิป เขาชื่อทศพลหางกะครับ ไปดูในคลิปได้เลยครับ YouTube เขาชื่อทศพลหางกะ
หลังมาแหม
ทศพลหางกะไปดูได้เลยกันนะครับนี่ครับเขาเดินเต้ยๆไปแล้วครับ นี่ครับ
ยามมื้ออื่นเช้าแหม กว่าจะไปเฮ็ดงานเขารู้กว่าจะ
นี่ครับ
บ่มีคนรู้
ตึงตึงตึง
ของเก่ามาก่อน
ตึง
แต่บ่มีคนรู้แล้วก็บ่มีคนไปบอกพ่อเขาเราบ่รู้เขาเลยว่า จากปากเขาเลย เราก็ย่างมาหาเลยตอนเราก็เอิ้นเขาลงมา เรามาเห็นแบบนั้นเราก็พาไป พาลูกกับหัวเลย ใจนั้นเขาบ่อยากอยู่
ตึก ตึกเตึกตึงตึงตึง
เออ
วันที่รอต้นเสมอปลายทางชีวิตจะกลับ